นี่คือดอที่ปาปาที่สุดในโลก ปาปา มาละ เข้าสี่คนเลยเร็วๆ เออ สวย เข้าสองคนเลย อืม เฮ้ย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 เร็วเร็ว เออไปนี่ไว้เลยเดี๋ยวเจ้าเข้าสี่คน เออเข้า
ได้อยู่ไหม
สวย ได้อยู่ เห็นหนูเวลาเบคอนอะ
เห็น
แบตก็จะหมดอยู่แล้ว
แบตเท่าไหร่
สามเจ็ด
ของพี่สามหก ของพี่สามหกแบตน้องเท่าไหร่
หนูคือผู้เชี่ยวชาญเอาเนี่ย ไป
น้องพี่มีไฟแช็กเพียบ พี่มีไฟแช็กเต็มกระเป๋าเลย พี่มีไฟแช็ก แช็กต้องสี่อัน นี่ไงจุจุใช้แบบไม่ประหยัด
ไปโกสอง
จุจุใช้แบบไม่ประหยัด คือใช้แบบไม่ประหยัดได้ ใช้ Infinity เป่าเกมแน่น้อง ไฟอ่ะ เนี่ยพี่ดูเออรัวเลย
ปลาปลา แบบปลาปลาใช่
มา
ปลาปลา
มา
ก็แค่ดอเวอร์ชั่นเก่าอ่ะมันจะยากตรงไหนอ่ะ เห็นน่ากลัว ไมเคิลแจ็คสันและโวกีไอโวกีอืมมาแล้วกลายเป็นเบคอน อืม เออ เออโดนต่อยหน้า
พี่โดนต่อยพี่โดนมันต่อยหน้าตาย
กว่าจะเสร็จ
พี่โดนมันต่อยหน้าตาย
หนูกลัวจะเสร็จอะ
พี่โดนมันต่อยหน้าตาย
ใครตายบ้างเนี่ย เซฟ
ตีที่ดีเยี่ยม
พี่ตาย
ออกไปให้หมดเลย อยากอยู่คนเดียวหรือไม่เอาชื่อก็มาดูหนูเถอะ
ตอนจะตายแล้วตาย
ดูหนูได้ไหม
ไม่ใช่ มันยังไม่ส่งอีกเหรอขนาดนั้น
ได้ไงหนูคือผู้เชี่ยวชาญ
ไม่รู้ไม่รู้
มันจะมาห้องสามเอ็ดเอฟิกเกอร์อะ
ครึ่งชั่วโมงดี
พอละ
แปดนาทีกูว่ายังช้า เดี๋ยวต้องเปิด
มาดิ
กูจะดูวิธี
จะโดนผลักอยู่แล้ว มันจะยากตรงไหนอะ ห้องต่อไปเปิดไฟอะ มาแล้วเผชิญหน้าเป็นเบคอนปิดตา อะ เอา เอา จะเผชิญหน้ามัน
นี่ไงพี่มาหาน้องและ
ถึงแล้วด้านหลังนี่นะ
ศพพี่
เฮ้ย มาแล้วตรง
พี่ตาย
ดีตาย
นู้น มาแล้ว
ดีได้ตัวติดติดมานั่งเวลใหม่
ถ้าน้องไปไหนพี่ตามตลอด
ว่าไปได้ไงเนี่ย
ไม่รู้มันว้ามาให้เอง
ยังไม่ได้อยู่ในตี้
นี่ไงเจอสมุด อันหนึ่ง นี่เท่ากับเลยเนี่ย
เตะ เรียกเตะ
ไม่ยังไม่รู้จักเลย อ้าอ้าว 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 อ้าอ้าว
ไปในบ้านแล้วมันก็กลับมาให้ในบ้าน
สมุดที่สอง ดาวคือเลขเก้า
ก็เลยขึ้นนี่ไง
วงกลมคือห้า
ไปแล้ว ลาก่อน จะไหวไหม
ไหว ทำไมจะไม่ไหวอ่ะ
ไปแหละที่กากมาก คนมันบังยังไงล่ะ แค่พี่กับน้องก็พอ
กากบาท แปด สี่เหลี่ยมเก้า
ที่ปีกูเพิ่งส่งไปสี่สิบหก
มีแค่นี้เหรอ อ๋อทำไมรหัสน้อยจังมีแค่นี้เอง หนึ่งจำได้
นี่แหละ
รหัสแรกคือหนึ่งและรหัสที่สอง คือดาว
ไม่ได้ฝาก
มา
จับสี่หกมี
หนึ่ง
มีวันแล้วมัน
ก็เก้า
อืม ไอ้เหี้ยแล้วก็ถูก
แล้วก็
เป็นร้ายสุดเลย
ห้า
นี่คือรูบิกสามคูณสามแต่มันง่ายเกินไป
แล้วก็
ผมก็เลยอยากหาอะไรที่ท้าทายหน่อย
แปด
อยู่ๆก็คิดขึ้นมาได้ แกะรูบิกดีกว่า ปกติผมเล่นรูบิกผมจะเฉลี่ยประมาณ สิบ วิ แต่ตอนที่ผมถ่ายคลิปอยู่ๆก็ได้สถิติใหม่เฉยเลย
ไม่ถูก
โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย สาม สอง หนึ่งแล้วบอกเลยตอนที่เริ่มหมุนรูบิกนี่คือหมุนยากมาก
เก้า
คือตอนที่เล่นรูบิกอยู่อารมณ์เหมือนรูบิกจะระเบิด ฟังผมดิ แต่หลังจากที่ทรมานมานานก็
เอ้า
ชอบกิน เค เอฟ ซี และอยากกินทาร์ตไข่ฟรี ต้องดูคลิปนี้ หนึ่ง เดินเข้าไปหาพนักงานและทำเสียงออดเสียงอ้อนเสียงหวานอ้าว
เอา
ไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไร วิธีที่สองวิธีนี้ต้องอาศัยวิชาย่องเบา แอบเข้าหลังร้านไปเอาเองเลย อ้าว ปิดแล้วเนี่ย ต้องเจอไม้เด็ดปลอมเป็นไก่ซะเลย ถ้าปลอมเป็นไก่ขนาดนี้ไม่ให้ทาร์ตไข่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
ไอ้วินเวเกอร์
เออทำขนาดนี้ยังไม่ให้กันอีกเหรอ
ต้องกดอะไร
โอ้ยจะไปทำให้ยุ่งยากทำไมเพียงมองหาสัญลักษณ์
อะไรคือวินเวเกอร์
อาร์ บี แล้วก็เดินพุ่งตัวเข้าไปเลยเพราะมีโปรโมชั่นซื้อไก่แถมไข่ที่เค
ที่เหมือนที่ตีไว้ปะ ไอ้วิ่งไวแล้ว
เอฟซี
ตีไวบวกตี
เพียงสั่งชุดติดใจไม่ว่าจะเป็นวิงแซบนักเก็ตไก่หรือไม่ว่าจะเป็นไก่ป๊อปนอกจากจะได้อร่อยอร่อยกับไก่แล้วก็เฟรนช์ฟรายกับกรอบแต่ความฟินยังไม่
ใช่ เหมือนกันต้องกดอะไร บัฟมันเป็นบัฟ มันอยู่ที่เจ็ดนาทีถ้าเกิดอัดเต็ม
อ๋อ
จบแค่นั้นเพราะคุณจะได้ของแถมเป็นทาร์ตไข่เรื่องชื่อแสนอร่อยของ เค เอฟ ซี แล้วก็ยังสามารถแลกซื้อน้ำ refill เพียงยี่สิบเก้าบาทได้ด้วยนะ
แหละประมาณนั้นน่าจะหกนาทีครึ่งเต็ม นาทีเจ็ดนาที ของใครนะของของพระเอกของสไนเปอร์ อืม สไนเปอร์เข้าสี่ เป็นลบหลีกับโดนบัง
มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันหนึ่งผมเหลือแขนแค่ข้างเดียว
เสียดาย
ผมจะตบมือยังไงผมจะเปิดถุงขนมยังไงแล้วที่สำคัญที่สุดเลย
ไอ้คอคออายแม่งอยู่แค่สามที
ผมจะเล่นรูบิกยังไง ตอนแรกผมก็หมดความหวัง มีประโยคนึงวนอยู่ในหัวผมตลอด
เออ
จะไม่มีวันได้เล่นรูบิกอีกแล้วอยู่ๆก็นึกขึ้นมาได้เล่นรูบิกโดยใช้มือแค่ข้างเดียว
เพิ่มออยเตตัสมาก อุ้ย
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้าผมเล่นรูบิกมือเดียวจะได้กี่วิสามสองหนึ่งไปตอนที่เริ่มมานะครับกำลังไปได้สวยเลย
โคตรเถื่อนเลย ไม่ได้อยู่สักสองนาทีนะยิ้มเลย
อยู่ๆผมก็สังเกตมีอะไรสีแดงๆอยู่บนรูบิก
จะอยู่ได้หลายที
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สีแดงนะครับก็คือปุ่ม
วันเลย
subscribe ก็ช่วยกด subscribe กันด้วยนะครับ ผมจะได้ถึงหนึ่งแสน sub เร็วๆ แล้วตอนนี้ผมแก้รูบิกไปครึ่งทางแล้ว มีอะไรที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น
เก้าแล้วกู
ผมลืมสูตร แต่สุดท้ายผมก็จำสูตรได้ แล้วก็ได้เวลา ยี่สิบเก้า วิมันจะเกิดอะไรขึ้น
เออ
จับเวลาปะ เออ
รวมสิ่งที่หายบ่อยที่สุดในโลกไฟแช็กคลิปหนีบผม
เก้า
ยาดม แล้วก็ช้อน ใช่เป็นอะไรที่หายบ่อยมากเวลาเราหามันไม่เจอหรอก
สี่หกสองนาทีได้สามสิบสองตัวนะ
เวลาที่เราไม่หา
ยิ้มมาดี
มันจะโผล่มาทันทีหมากระเป๋ามันเชยไปแล้วนี่มันต้องแมวกระเป๋านี่
ตอนนี้แพงดี
ปล่อยกูทีมนุษย์โซโลออกก็
และคลิปนี้ครับก็จะมาทายใจกันว่าคุณครับจะได้เจอกับ TikToker คนไหนกันแน่ครับ
กูย้ายไปทั้งหมดหกที่อะไรเงี้ย
ก่อนอื่นครับคุณทำ
Drawing avatar in for different style.
บ๊อบบูธถ้าผมหายใจคลิปนี้จบทันที เป้าหมายคือการฆ่าคนหนึ่งคน
ดับเลยดับ อ่ะ สี่สิบเก้า
โอเค รหัสดูรหัส แบบนึง นี่หนึ่งเก้าหนึ่งไงรหัส
ความแบบต่อไป
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
เก้าห้าแปดหนึ่งเก้า
ร้อยไปเลย
หนึ่งแปด
อ่าไม่มีไม่แตกต่าง
หนึ่งบวกแปด
บริษัทที่ชอบร้านขายดีเกตังสุดตึง ลิงก์คอมเมนต์ไปใช้บริการ
แต่ปลอดภัย
หนึ่ง
กันด้วย
ก็ไม่เป็นเก้าไม่มี
เท่ากับเก้า
Blox Fruits ถ้าผมหายใจคลิปนี้จบทันที
ดีมองง่าย
พี่นนท์รับ
ก็คือ
ใช่ผ่าให้หน่อย
มันต้องมาทำอะไรดี
ไม่รู้ว่าทุกคนยังจำเขาได้กันอยู่หรือเปล่านะครับกับเจ้า
เอาหินแล้วกัน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่
รีวิวรูบิกที่ใหญ่ ไม่รู้ว่าทุกคนยัง
ไม่ได้มัน